สำหรับท่านที่นำมากล่าวในวันนี้ ก็ได้แก่พระนางจาปตาจาราเถรี แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาบวช เป็นระยะที่เล่าต่อมาจากวันก่อน ความมีว่า เมื่อนางได้รับ เมื่อนางได้ร้องรำพันมาว่าบุตรคนหนึ่งของเราถูกเหยี่ยวเฉียวไป เล่คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีก็ตายในทางเปลี่ยว เธอร้องอยู่แบบนี้ในขณะที่เดินมาในระหว่างทาง โดยที่มีความตั้งใจว่าจะไปหาบิดามารดาซึ่งเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ เพราะว่าเธอหมดที่พึ่งหมดที่อาศัย มีความรู้สึกว่าบิดามารดาก็คงจะไม่ฆ่าโลก หรือว่าพ่อแม่จะดีจะตีจะด่าจะว่าเป็นประการใดก็ตามทีก็ขอยอมรับ ตกลงตัดสินใจไปหาบิดามารดาแล้วก็ร้องตะโกนไปในระหว่างทางเพราะว่าความคุ้มคลั่งการเสียใจที่บุตรที่ ที่บรรดาบุตรน้อยทั้งสองคนตายและสามีก็ตายหมดที่พึ่งที่อาศัย นี่ถ้าเป็นเราบ้างเขาบ้างก็ลองคิดดูว่าอารมณ์จิตในขณะนั้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ในระหว่างที่เดินทางไปเพื่อจะหาบิดามารดา ให้ก็พบชายคนหนึ่ง เดินมาจากกรุงสาวัตถี สำหรับกรุงสาวัตถีนี่ก็เป็นที่ที่บิดามารดาของเธออยู่ เธอจึงได้ถามชายบุคคลนั้นว่า พ่อคุณ พ่อมหาจำเริญนี่พ่ออยู่ที่ไหนจ๊ะ ชายคนนั้นก็ตอบว่าฉันอยู่ที่กรุงสาวัตถีแม่ สำหรับปตาจารา ซึ่งเป็นธิดาของมหาเศรษฐี ยิ่งถามว่าท่านท่านรู้จักตระกูลเศรษฐีชื่อนั้นเห็นปานนี้ในทาง หมายความว่าถามถึงบิดามารดาในกรุงสาวัตถีแต่ไม่ได้บอกเขาว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ถามว่าท่านรู้จัก แต่ท่านมหาเศรษฐีชื่อนั้นไหมสามีชื่อนั้นมีปัญญาชื่อนั้น สำหรับบุรุษคนนั้น ก็ตอบว่า แม่ฉันทราบจ้ะ แต่ว่าเธอจะถามถึงบุคคลตระกูลนั้นเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าว่าเราจะถามถึงคนอื่นแล้วก็ก็ควรจะถาม ถ้าถามถึงท่านมหาเศรษฐีหรือภรรยาท่านมหาเศรษฐีลูกถามลูกชายลูกสาวท่านมหาเศรษฐีอันนี้จะถามเลย นี่ปฏาจารายก็สงสัย จึงได้ถามก็ว่ากิจอื่นที่ฉันจะต้องการพบคนอื่นนั้นมันไม่มี ฉันต้องการคนคนเดียวคือว่าคนในตระกูลนั้นมหาเศรษฐีตระกูลนี้เท่านั้น สำหรับบุคคลอื่นไม่เกี่ยว ฉันจึงได้ถามถึงเขา สำหรับบุรุษนั้น ก็บอกว่าแม่ อย่าถามเลยตระกูลนี้ไม่ควรจะถามไม่ควรไอ้แกก็พูดเป็นปัญหาอยู่นั่น จะบอกตรงๆแกก็ไม่บอก สำหรับปฏาจาราก็บอกว่าพระคุณกรุณาบอกฉันเถอะ ว่ารู้จักหรือเปล่าเวลานี้ท่านอยู่เป็นสุขสบายไหม สำหรับชายคนนั้นก็บอกว่านี่แม่คุณจะบอกให้ฟัง วันนี้แม่เห็นฝนตกไหมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา ฝนมันตกคืนยังรุ่งนะแม่มหาจำเริญ เธอทราบมาหรือเปล่าปฏาจาราจึงได้บอกว่าทราบพอ สำหรับฝนเมื่อคืนนี้ตกคืนยังรุ่ง แต่ถ้าว่าฉันคิดว่าฝนที่ตกนี่มันฝนมันตกเฉพาะแต่ฉันเท่านั้น ไม่ใช่ตกเพื่อบุคคลอื่นเลย แต่เธอก็มาบอกเรื่องของเธอ แต่ว่าฉันจะบอกเหตุที่ฝนตกเพื่อฉันแก่ท่านต่อภายหลัง นี่หมายความว่าเธอบอกว่าไอ้ฝนเมื่อคืนนี่ที่ท่านบอกมันตกหนักมีทั้งฝนทั้งลม มันตกเฉพาะเพื่อฉันไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เรื่องนี้ฉันจะบอกภายหลัง ในระดับนี้ขอท่านโปรดบอกเอ่อ ความเป็นไปในเรือนของท่านมหาเศรษฐีนั่นด้วย สำหรับบุรุษนั้นจึงบอกว่าแม่คุณวันนี้ ในเวลากลางคืน มหาเศรษฐีที่เธอถามนั่นแหละ ฝนมันตกหนักและลมก็มาจัด บ้านเรือนก็พังหมด ทรัพย์สินทั้งหลายถูกลมและฝนทำลายสิ้น ทับเอาคนสามคนตายไป คือหนึ่งท่านมหาเศรษฐี สองภรรยาของท่านมหาเศรษฐี สามบุตรชายของท่านมหาเศรษฐี คนทั้งสามนี้ตายไปพร้อมๆกันคือเมื่อคืนนี้ และในเวลานี้ชาวบ้านเขาเอาศพของท่านเศรษฐีเศรษฐีพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีลูก เอาไปเผาอยู่ที่เชิงเชิงตะกอนนั่นเดียวกันไอ้เชิงตะกอนนี่ก็หมายว่าที่เขาเผาศพ ในขณะที่ฉันมานี่ฟันไฟมันยังไม่หมด หรือว่าถ่านเพลิงก็ยังลุกอยู่ไฟก็ยังลุกอยู่ นางปฏาจาราเมื่อได้ฟังชายคนนั้น บอกเพียงเท่านั้นความที่เสียใจจากบุตรทั้งสองตายไปต่อหน้าต่อตา หรือว่าคนหนึ่งถูกเกี่ยวเฉียวไปอีกคนหนึ่งถูกน้ำพัด และสามีอันเป็นที่รักของเธอก็ต้องมาตายเพราะอาศัยเธอ และงูกัดตาย ความทุกข์หนักปรากฏกับนางอยู่แล้ว แต่เมื่อนางแก้วไม่ได้รับคำว่าบิดามารดาและพี่ชายตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายต้องถูกถล่มทลายไปด้วยลมและฝน ในความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้นความเสียใจก็ปรากฏขึ้นเกิดขึ้นในขณะนั้นยังยับยั้งไม่อยู่ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่านางไม่รู้สึกตัว เปลื้องผ้าสยายผม ปล่อยให้ผ้าผ่อนหลุดลุ่ยไปหมด มีอาการวิกลการเหมือนคนวิกลจริตยืนตะลึงอยู่ แล้วก็ร้องรำพันไปว่าบุตรสองคนตายแล้ว สามีของเราก็ตายแล้วในที่ทางเปลี่ยว บิดามารดาและพี่ชายก็ไม่ต้องถูกเผาในเชิงตะกอนอันเดียวกัน และความตายทั้งหมดนี้เป็นความตายใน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 คืนเดียวกัน เป็นว่าเราเป็นผู้มีกรรมหนัก ต้องเป็นผู้มีมีอันที่จะต้องล้มละลายชิบหายไปสมด ผัวตายลูกตายพ่อตายแม่ตายพี่ตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายถูกถล่มทลายลงมาในเมื่อไม่มีคนปกครองคนเขาก็ยื้อแย่งไปหมด เราหมดที่พึ่งเธอมีสติเหมือนกับคนบ้า คือเป็นคนไร้สติ นี่เป็นว่าคนทั้งหลายเขาเห็นนางแล้วก็เข้าใจว่านางเป็นหญิงบ้าว่าหญิงบ้ามาแล้วหญิงบ้ามาแล้วเขาว่ากันอย่างนั้น ทุกคนยังถือเอาหยักเยียบบ้างกอบฝุ่นบ้าง เอาก้อนดินบ้างโปรยไปที่ศีรษะเธอบ้างขว้างไปที่ศีรษะเธอบ้าง เป็นอันว่าเธอทุกข์อยู่แล้วก็ถูกคนทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งมีความเข้าใจผิด ว่าเธอเป็นคนบ้าถูกเขาไล่เขาตีอีกอารมณ์กลุ้มมันก็เกิดหนักขึ้น ในข้อนี้ท่านทั้งหลายฟังแล้ว จงนึกถึงพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตภยัง จึงแปลไปเป็นใจความว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรักนิปตาจาราสิ้นคนรักทุกคน สามีเป็นที่รักเธอก็สิ้นไปแล้ว บุตรทั้งสองเป็นที่รักเธอก็สิ้นไปแล้ว บิดามารดาเป็นที่รักก็สิ้นไปแล้วพี่ชายเป็นที่รักก็สิ้นไปแล้วทรัพย์สินทั้งหลายที่จะเป็นเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จแห่งความสุข ในสมัยที่มีชีวิตก็หมดไปเสียแล้วเธอเป็นคนหมดตัวทุกอย่าง ไม่ใช่หมดแต่ทรัพย์สินหมดทั้งที่พึ่งด้วย นี่เป็นนั้นว่าเกิดมาถึงบอกว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ โลกนี้หาอะไรเที่ยงไม่ได้ชีวิตคนก็ไม่เที่ยงชีวิตสัตว์ก็ไม่เที่ยงทรัพย์สินนี่ก็ไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยงแล้วก็มีการสลายไปในที่สุด ทุกท่านฟังแล้วก็คิดตามด้วย เอามาเปรียบเทียบกับตัวเราทั้งตัวเราจะไม่เป็นปตาจาราแต่ก็คิดว่า ในที่สุดในวันหน้าถ้าอาการอย่างนี้จะไม่ปรากฏเหมือนนางปตาจารา แต่สักวันหนึ่งข้างหน้าบิดามารดาเป็นที่รักของเราท่านก็ต้องตาย คนทั้งหมดที่เรารักก็ต้องตาย เมื่อเราตัวเราเองเราก็ต้องตายทรัพย์สินทั้งหลายเราจะมีสิทธิ์ปกครองจากที่ไหน เป็นอันมันโลกไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าจงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมดในมหาสติปัฏฐาน เล่ากันต่อไปพระศาสดาเสด็จประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัททั้งสี่ คำว่าบริษัทสี่ก็คือภิกษุได้กับพระผู้ชาย ภิกษุณีพระผู้หญิง อุบาสกคนนับถือพระศาสนาที่เป็นผู้ชาย อุบาสิกาคนนับถือพระศาสนาที่เป็นผู้หญิง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ ในพระเชตวันมหาวิหาร ที่กรุงราชคฤห์มหานคร สมเด็จพระชินวรได้ทรงทอดพระเนตรเห็นนางผู้บำเพ็ญบารมีมาตั้งแสนกัป และมีความสมบูรณ์ไปด้วยพิธีหารเดินมาอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูรู้ถึงอดีตของกรรม ว่าผลที่นางบำเพ็ญมาแล้วในกาลก่อนจะเป็นปัจจัยให้เธอได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา แต่ว่ากรรมที่เธอได้รับมาจะเป็นเรื่องอะไรนั้นท่านไม่ได้บอกให้ฟัง ฟังเรื่องราวของท่านต่อไป ท่านกล่าวว่าได้ยินว่าในอดีตกาล ในการแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ นามปตาจาราคนนั้น เห็นพระเถรีผู้ทรงพระวินัยรูปหนึ่ง อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระทรงตั้งไว้ในในตำแหน่งเอตทัคคะ คือว่าเป็นผู้เลิศ เหมือนกับท้าวสักกะมาจับที่แขน ไม่รู้ว่าเลิศทางไหน เนื้อตั้งไว้ในสวนอนันทวัน จึงทำความดีแล้วตั้งมโนบันทานปรารถนาว่าแม้หม่อมฉัน ก็พึงได้เป็นผู้มีตำแหน่งเลิศกว่าบรรดาเถรีทั้งหลายในด้านพระวินัยปิฎก นี่เป็นอนุว่า หญิงคนนั้นคงจะพระพุทธเจ้าพระเถรีคนนั้นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ คงจะตั้งไว้ตำแหน่งเป็นผู้เลิศในพระด้านในด้านพระวินัย นางจึงได้สร้างความดีมีการทำบุญทำกุศลสมาทานรักษาศีลเจริญสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนาตามแบบฉบับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน และจึงได้ จึงได้ตั้งมโนปณิธานไว้อย่างนั้น ว่าขอหม่อมฉันต่อไปในภายภาคหน้าจงเป็นผู้เป็นผู้เลิศกว่าหญิงทั้งหลายในด้านพระวินัยปิฎก และก็กล่าวต่อไปว่าในสำนักของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ไม่จำกัดลงไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระทรงเล็งแลดูด้วยอนาคตังสญาณคือญาณที่รู้ไปในข้างหน้าโน้นอนาคต ก็ทรงทราบว่าความปรารถนาของเธอจะสำเร็จ จึงทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลคือการต่อไปข้างหน้า หญิงผู้นี้จะได้เป็นผู้เลิศกว่าพระเถรีทั้งหลายในด้านพระวินัย โดยมีนามว่าปตาจารา และก็ในสมัยนั้นก็เป็นสมัยศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณโคดม เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระทรงทราบ แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้ทรงพยากรณ์ตามนั้นเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงเห็นนางผู้มีความปรารถนามาแล้วด้วยดี มาอย่างนั้นและเป็นผู้สมบูรณ์ปฏิปฏิหารควรจะได้อรหัตผล และเป็นผู้ทรงในพระวินัยเป็นผู้เลิศกว่าหญิงทั้งหลายที่บวชเป็นพระในในด้านพระวินัย เธอกำลังเดินเข้ามาในที่ไกล จึงได้ทรงดำริว่า นี่ถ้าเว้นเสียเราแต่ผู้เดียว ผู้อื่นที่ชื่อว่าสามารถจะเป็นที่พึ่งของหญิงผู้นี้จะหาไม่ได้ ญานางจึงได้ทรง ขอขออภัย พระองค์ได้ทรงทำนางโดยประการหนึ่ง หมายความว่าด้วยอำนาจกำลังฤทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้นางเดินตรงมาสู่พระมหาวิหารชื่อว่า พระเวฬุวัน เวลานั้นปรากฏว่าบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเห็นเธอเข้าก็มีความเข้าใจว่าเป็นหญิงบ้า จึงได้พากันเอาไม้บ้างท่อนฟืนบ้างก้อนดินบ้างไล่ตีนาง ขับออกไปไม่นางเข้ามาในมหาวิหาร สมเด็จพระวิชิตมารจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า โอปุริสะดูการตอนท่านผู้เจริญ ขอพวกท่านจงหลีกไป ขอท่านนั้นหลายจงอย่าห้ามเธอ จงปล่อยให้เธอเข้ามาให้ใกล้มาถึงเราตรงนี้ พระองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงตรัสว่า ภคินิดูกระน้องหญิง ขอเธอจงเป็นผู้เป็นผู้มีสติมาเถิด หมายความว่าเธอจงกลับได้สติตามเดิมเถิด ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะได้เป็นท่านเป็นผู้สงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการสืบเนื่องซึ่งกันและกัน อย่าลืมว่านับตั้งแต่พระปทุมุตตระมากว่าจะถึงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามพระสมณโคดม นี่พระพุทธเจ้าทรงผ่านมาหลายองค์ แต่ได้ว่านางก็ไม่เกิดและไม่ได้มรรคผลในชาตินั้นต้องมาได้ในชาตินี้ ตามที่พระปทุมุตตระทรงพยากรณ์ เมื่อองค์สมเด็จพระจินวรทรงตรัสอย่างนั้นนางก็กลับได้สติ ด้วยอำนาจพระพุทธานุภาพในขณะนั้นเอง ในเวลานั้นนางได้กำหนดความ หมายความมีความรู้สึกตัวว่ามันนี่เราไม่ได้นุ่งผ้า เราไม่ได้ใส่เสื้อปล่อยตัวเป็นชีเปลือยในชักอาย จึงเกิดหิริและโอตตัปปะคือความละอายกับใจ จึงได้นั่งกระยงเป็นการปิดบังอวัยวะที่จะควรสงวน ในขณะนั้นเองบุรุษคนหนึ่งจึงได้โยนผ้าห่มผืนหนึ่งให้แก่นาง นางนุ่งผ้าห่มผืนนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ อยู่ใกล้พระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าในสวยมีหนังมือผิวเหมือนกับทองคำจึงได้กราบทูลว่าขอพระองค์จงเป็นที่พึ่งกับหม่อมฉันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เพราะว่าเหยี่ยวเฉียวบุตรของหม่อมฉันไปคนหนึ่ง ในกระบทอีกคนหนึ่งก็ถูกน้ำพัดไปสามีตายในที่เปลี่ยว มารดาบิดาพี่ชายถูกเรือนทับตาย เขาเผาอยู่บนตะกอนเดียวกัน เมื่อองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาทรงสดับคำของนางจึงได้ทรงตรัสว่าอย่าคิดเลยปฏาจาราน้องหญิง นี่ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกว่าน้องหญิงก็เพราะให้เธอเบาใจ ถือว่ามีที่พึ่ง เธอจงมาสู่สำนักเธอมาสู่สำนักของผู้สามารถที่เป็นที่พึ่งของเธอได้แล้ว เธอจงคิดว่าบัดนี้ เธอจงอย่าคิดว่าบัดนี้บุตรคนหนึ่งของเธอถูกเหยี่ยวเฉียวไป บุตรคนหนึ่งของเธอถูกน้ำพัดไปสามีตายในทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับตายชั้นใด น้ำตาที่เธอไหล ของเธอที่มันไหลออกร้องไห้เพราะ เพราะอยู่ในสังสารวัฏนี้ ในเวลาที่ปิยชนคือคนเป็นที่รักมีบุตรเป็นต้น ตาย ความจริงน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ยังน้อยกว่าน้ำน้ำตาของเธอ เพราะเธอร้องไห้เพราะการตายของคนทั้งหลายแบบนี้มานับไม่ถ้วน ท่านว่าอย่างนั้น เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสให้สติ ว่าขึ้นชื่อว่าความตายที่ต้องพลัดพรากจากกันและกันในระหว่างบุตรก็ดีธิดาก็ดีสามีก็ดีบิดามารดาก็ดี พี่ก็ดีทรัพย์สินก็ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ตายด้วยการอย่างนี้แต่ก็ต้องตายมาแล้ว มีเวลาประมาณมากมาย น้ำตาที่ไหลมาทีละน้อยละน้อยมันมากกว่าน้ำในมหาสมุทร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสเป็นพระบาลีว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ มีประมาณน้อยน้ำตาของบุคคลผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้ว เศร้าโศกแล้วไม่ใช่น้อย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรนั้นเหตุไรจึงเธอจึงจะประมาทอยู่ เมื่อพระศาสดาตรัสสอน อย่างนั้นแล้วความโศกในสรีระของนางก็ถึงเบาบางลงถือว่าเออนี่มันเรื่องธรรมดานี่นะ เราจะมานั่งเศร้านั่งโศกเพื่อประโยชน์อะไร ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาผู้มีเห็นนางมีความเศร้าโศกเบาบางแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงเตือนอีกว่าปตาจารา น้องหญิงขึ้นชื่อว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้นปิยชนแปลว่าคนเป็นที่รัก บาลีที่ไม่เคยได้แปลไว้เป็นว่าทับศัพท์ก็เขาแปลปิยะแปลว่าที่รัก ว่าปิยชนปิยชนคือคนเป็นที่รักมีบุตรเป็นต้นไม่อาจเพื่อจะต้านทาน เป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นที่ป้องกันของผู้ไปสู่ปรโลกคือบุคคลที่จะตายได้ คนเราถ้าจะตายแล้วไม่มีอะไรจะป้องกันได้เพราะฉะนั้น บุตรเป็นต้นเหล่านั้นถึงแม้จะมีอยู่ก็ชื่อว่าย่อม เหมือน ไม่มี เพราะเวลาที่เราจะตายเนี่ยไอ้ลูกไอ้เต้าพ่อแม่นี่ช่วยเราไม่ได้เราก็ต้องตาย ส่วนบัณฑิตที่ชำระศีลดีแล้วเขาโปรดฟังให้ดีนะ ส่วนบัณฑิตบัณฑิตเขาแปลว่าคนรู้ผู้รู้ที่ชำระศีลสะอาดแล้วศีลหมดจดไม่บกพร่อง ควรชำระทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานของตนเท่านั้น หมายความเมื่อทำศีลบริสุทธิ์แล้วก็ตั้งใจเพื่อพระนิพพาน ทำการทำลายกิเลสที่มีอยู่ในใจให้พินาศไป เมื่อกิเลสหมดเมื่อไรก็ถึงพระนิพพานเมื่อนั้น เมื่อเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระพักวันจึงได้ทรงตรัสเป็นพุทธภาษิตว่าบุตรทั้งหลาย ไม่มีเพื่อจะต้านทาน บิดามารดาก็ไม่มี ถึงเมื่อพวกพ้องก็ไม่มี เมื่อบุคคลถูกความตายเข้าครอบงำแล้วความต้านทานในญาติทั้งหลายไม่สามารถจะต้านทานได้ บัณฑิตทราบอำนาจประโยชน์อันนี้แล้ว จึงสำรวมในศีลคือทำศีลให้บริสุทธิ์พึงชำระทางปฏิพานโดยรวดเร็วคือทำจิตละ ละอะไรละวิชา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานางวตาจารา เผากิเลสด้วยมีประมาณเท่าฝุ่น ในแผ่นดินแล้วก็ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล แม่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นเป็นน้ำมากก็บรรลุมรรคผล ทั้งหลายมีโสดาปฏิไม่มีโสดาปัตติผลเป็นต้นเวลานี้เวลาเหลือน้อยก็เร่งรัด ฝ่ายนางวตาจารานั้นเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วขอบรรพชากับพระศาสดา พระศาสดาคือพระพุทธเจ้าได้ส่งนางไปยังสำนักของนางภิกษุณี ให้บรรพชาแล้วนางอุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่าปตาจารา นางกลับความประพฤติได้ หมายความหมายความว่าไอ้เสียใจเลิกแล้วไม่เลิกไม่ไม่เสียใจต่อไปถือว่าเรื่องธรรมดา วันหนึ่งนางกำลังเอาน้ำมาตักน้ำมาล้างเท้าเทน้ำลงไป น้ำนั้นก็ไหลไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ขาดคือหยุดอยู่ เทน้ำไปครั้งที่สองน้ำไหลไปไกลกว่านั้นนิดหนึ่งก็หยุดก็ซึมไปในดิน เทไปครั้งที่สามน้ำไหลลงไปไกลกว่านั้นไปหน่อยหนึ่งแล้วก็หยุดอยู่ เพราะเสเทเพราะว่าน้ำซึมลงไปในดิน เดินได้ได้คติว่า เธอจึงถือเอาเรื่องนี้เป็นนิมิตแห่งการเจริญวิปัสสนาญาณเป็นการตัดกิเลสนี่ฟังนะฟังแล้วก็คิดด้วยนะ ถือเอาน้ำนั่นแหละเป็นอารมณ์กำหนดด้วยวัยทั้งสามได้คิดว่าสัตว์เหล่านี้ ตายเสียในปฐมวัยก็มี เหมือนน้ำที่เราราดลงไปทีแรก ตายไปในมัชฌิมวัยคือวัยท่ามกลางก็มีเหมือนน้ำที่เราเทลงไปครั้งที่สอง นี่ก็ตายในปัจฉิมวัยก็มีเหมือนกับน้ำที่เราเทไปในวาระที่สาม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ทรงเปล่งฉับพลันรังสีรัศมีประการปรากฏประดุจจำเนืองว่าพระองค์ยืนอยู่หน้าของนางนั้นตรัสว่าปตาจารา ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ด้วยความเป็นอยู่ ของในวันเดียวก็ดีในขณะเดียวก็ดีของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อมไปแห่งขันธ์ห้านั้น ขึ้นชื่อว่าประเสริฐ นึกว่าประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ร้อยปีของบุคคลผู้ ไม่เห็นความเกิดขึ้นและไม่เห็นความเสื่อมไปของขันธ์ห้าดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้กล่าวเป็นพระพุทธฎีกาว่าผู้ใด ไม่เห็นความเกิดขึ้นและมันก็ไม่เห็นความเสื่อมไป พึงเป็นอยู่แม้ว่าจะมีชีวิตอยู่ทั้งร้อยปีก็ไม่มีประโยชน์ สู้บุคคลที่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของขันธ์ห้าแม้แต่วันเดียวก็ไม่ได้ บุคคลประเภทนี้เขามีความประเสริฐกว่า ครั้นเมื่อจบพระธรรมเทศนาตอนนี้ก็ปรากฏว่าพระนางปตาจาราได้บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา สำหรับเรื่องปตาจาราก็หมดแล้วอธิบายไม่ไหวทั้งนี้เพราะว่าเวลาหมดพอดี